เข้าโปรแกรม Pre-Brew ของเครื่อง Crem EX3 นะครับ ตัวที่มี display ตรงหัวกรุ๊ปนะครับ กดปุ่มที่ 5 ปุ่มที่ 3 นะครับ ให้มันเป็น off แล้วก็กดปุ่มที่ 5 ค้างไว้นะครับ หัวที่ซ้ายนะครับ กดค้างเอาไว้ รอมันขึ้นฟังก์ชันเมนูนะครับ ตัวนี้จะขึ้นฟังก์ชันเมนูเป็น3อักษรย่อนะครับ ให้ไปหาคำว่า PIF นะครับ มันจะย่อมาจากคำว่า Pre-infusion นะครับ เลื่อนไปคำว่า PIF นะครับ นี่ PIF นะครับ กดปุ่มที่ 5 เข้าไปนะครับ ของเดิม Pre-infusion มันจะเป็น off อยู่นะครับ ให้เราเลือกเปิดเป็น on หลังจากนั้นกดปุ่มที่ 5 ครับ แล้วก็ออก ออกอันนี้นะครับ กดปุ่มที่ 5 กดปุ่มที่ 3 เพื่อกลับไปหน้าจอปกติ ทีนี้มันก็จะเป็นโปรแกรม Pre-infusion นะครับ จังหวะแรกมันจะพรมน้ำนะครับ 2 วิ แล้วก็พัก 2 วินะครับ หลังจากวิที่ 4 จะเป็นโปรแกรมการตั้งน้ำที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ไม่สามารถตั้งได้นะครับว่าจะให้พรมกี่วิหยุดกี่วินะครับ standard มันจะเป็นหยุด 2 พรม 2 นะครับ แล้วก็จังหวะต่อไปจะเป็นการตั้งน้ำนะครับ ถ้าเราเปิดแล้วมันก็จะเป็นทุกปุ่มเลยนะครับ หัวขวาก็จะเป็นด้วยนะครับ เปิดปุ๊บก็คือเปิดทุกหัวชงเลยนะครับ ทุกปุ่มนะครับ Pre-infusion นะครับ ไม่สามารถแยกหัวได้ว่าหัวนี้เปิด หรือหัวนี้ไม่เปิด หรือปุ่มนี้ไม่เปิดนะครับ เปิดปุ๊บ พรมน้ำทั้งสองหัวเลยนะครับ ถ้าจะกลับไปโปรแกรมเดิมไม่ใช้พรมน้ำแล้วก็เข้าเหมือนเดิมครับ กดที่ 5 ค้างไว้ แล้วเข้าไปหาคำว่า Pre-infusion นะครับ เปลี่ยนได้เป็น off สำหรับรุ่น Crem EX3 นะครับ แล้วเข้าไปหาคำว่า PIF นะครับ นี่ตัวนี้ แล้วกดปุ่มที่ 5 เลือกนะครับ มันเป็น on อยู่เนาะ ให้เปลี่ยนมาเป็น off นะครับ แค่นั้นเอง แล้วกดออกนะครับ ตกลง แล้วก็ไปหาคำว่าออกจากโปรแกรมนะครับ ESC ออกจากโปรแกรมหน้าจอนี้นะครับ กดไปเลย กดปุ่มที่ 3 แค่นี้แล้วก็จะออกจากโปรแกรม Pre-Brew แล้วนะครับ จะเป็นโปรแกรม ปกติเดิมๆของเครื่องนะครับ